อ่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมนะคะเรื่อง เอ่ออะไรนะเรียง จำได้ไหม เรียงระบบย่อยอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูว่ากิจกรรมต่อไปของเราคืออะไรก่อนอื่น มีคำถามหนึ่งคำถามค่ะอยู่บนทีวีครูถามว่าอะไรคะ วันนี้เนี่ยพักกลางวันเนี่ยครูจิ๊กจะทานข้าว เวลาที่ครูจิ๊กทานข้าวเข้าไปครูอยากรู้ว่าอะข้าวเนี่ยมันจะไปย่อยที่ไหนแล้วไปดูดซึมที่ไหน มีใครรู้บ้าง อุ๊ยเก่งจังเลยอ่ะมีใครรู้อีกครูจิ๊กอยากกินอ่อมแฮมเบอร์เกอร์ แต่แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ขนมปังมันจะไปย่อยที่ไหน ย่อยย่อยที่ปากแล้วไปดูดซึมที่ไหนคะ ทำไมรู้อ่ะยังไม่ได้เรียนเลยอ่านะคะ มาดูกิจกรรมวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้เนี่ยคุณครูจะมีแผนภาพให้หนึ่งแผนภาพนะคะ ในหนึ่งกลุ่มจะได้แผนภาพอาหารแบบนี้จำนวนสองแผนภาพนะคะ แผนภาพอาหารแบบนี้สวยๆน่ากินเห็นไหมนะคะ จะ ถามว่า อาหารที่อยู่ในรูปเนี่ยค่ะ มันจะเมื่อนักเรียนรับประทานไปแล้ว มันจะไปย่อยที่อวัยวะใด และไปดูดซึมที่อวัยวะใด นะคะ นักเรียนมีหน้าที่ในการเปิดหนังสือ ค้นหาข้อมูลในใบความรู้ หลังจากนั้นครูจะให้เวลา ห้า นาทีในการทำกิจกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือทำกิจกรรมเรียบร้อย ครูก็จะมีปากกาให้กลุ่มละสี่ด้าม นะคะ ช่วยกันเขียนว่า อวัยวะที่ใช้ในการย่อยอาหารประเภทนี้คืออะไร อวัยวะใดที่ใช้ในการดูดซึมอาหารประเภทนั้น นะคะ กลุ่มไหนเสร็จก่อนยก ขึ้นแล้วก็บอกว่า เฮ้ ดังๆนะคะอ่าพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ช่วยกันเมื่อไหร่ที่อ้าวเมื่อไหร่ที่ช่วยกันเมื่อนั้นเราจะชนะนะคะ เมื่อไหร่ที่ช่วยกันเมื่อนั้นเราจะชนะ แบ่งกันทำคนละฝั่งแบ่งกันทำคนละฝั่งค่ะ ให้ช่วยกันนะคะเด็กๆสองใบจะอยู่คนละฝั่งนะฝั่งละสามคนอ่ะแบ่งกันให้ดีแบ่งกันให้ดีนะคะ แบ่งกันให้ดีอาหารแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันด้วยอาหารแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันด้วยนะคะอ่ะมองไว้แล้ววางแผนดีๆมองไว้แล้ววางแผนดีๆนะคะว่าเราจะเขียนอะไรลงไปนะคะ เป็นยังไงคะ อ๋อ ยกมือยกมือก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ให้ฟังสัญญาณจากครูจิ๊ก ให้ฟังสัญญาณจากครูจิ๊กนะคะ อ่า ฟังสัญญาณก่อนนะ เราจะมีรถไฟเหาะ ห้านาทีนะคะ หมดเวลา ห้านาที หรือใครกลุ่มไหนเสร็จก่อน ให้เป็นยังไง ลุกขึ้นแล้วก็เย่ อ่า แล้วเราก็จะมาให้อีกกลุ่มหนึ่งตรวจว่าระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะคะ อ่ะพร้อม หนึ่ง สอง สาม ห้านาทีนะ เร็ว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  เร็วค่ะ รีบเข้า กุ้งตัวใหญ่ๆ จะไปย่อยที่ไหนนะ อันนี้เส้นจะไปย่อยที่ไหนนะ อ่า วันนี้กลุ่มไหนได้คะแนนสูงสุดเรามีรางวัลให้เธอด้วยนะคะ อ้าว ใกล้แล้ว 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 เสร็จก่อนบวกหนึ่ง ถูกต้องบวกห้านะคะ อ้าว รีบ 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 ยังนะ ยังนะ คุณเดินไปยังเขียนอยู่เฮ่ไม่ได้นะ อ้าว กลุ่มนี้ อ้าว กลุ่มนี้ อ้าว กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม เอาอีกสองกลุ่มเร็ว กลุ่มไหนจะเฮ่ก่อน เย่ เอากลุ่มนู้น เสร็จแล้ว เอาเสร็จแล้ว อีกอันนึงเสร็จแล้ว ไม่เป็นไร เหลือเวลาสามนาทีเป็นของเรา ครูบอกว่ากลุ่มไหนนะ บวกหนึ่งก่อน อ่ะ บวกหนึ่ง กลุ่มสี่ อ่ะ บวกหนึ่ง ตามมาด้วย กลุ่มสอง แล้วก็กลุ่มสาม อ้าว ครูให้บวกหนึ่งกลุ่มเดียว กลุ่มที่ กลุ่มที่ลุกขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวคะแนนว่ากัน เดี๋ยวคะแนนว่ากัน อ่ะ โอเค เสร็จยัง กลุ่มนั้นเสร็จยัง เร็ว รีบ รีบ ใกล้แล้ว เอา เอาใจเชียร์เพื่อนหน่อย เชียร์เพื่อน โอ้ย อ้าว หมดเวลา ไม่ได้หมดเวลานะคะ แต่นักเรียนทุกกลุ่มทำเสร็จก่อนเวลา เก่งมาก เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ แสดงว่าต้องมีรางวัลพิเศษให้ละ เนี่ยทั้งห้องเลยนะคะ ต่อไปเปลี่ยนกับเพื่อนค่ะ เปลี่ยนกับเพื่อนกลุ่มคิม เปลี่ยนกับกลุ่มอิสลา กลุ่มนี้เปลี่ยนกับกลุ่มนู้น กลุ่มนี้เปลี่ยนกับกลุ่มนี้ เปลี่ยนอีกทีนึง ห้ามสลับนะ ห้ามสลับ ปากกาแดงขึ้นมา ปากกาแดงขึ้นมา <laughs> อ่าโอเคปากกาแดงพร้อมไหม อะไรนะคะ อะไรนะคะ ใส่คะแนนผิดกลุ่ม อ๋อ เอาเป็นกลุ่มอะไรอะลูก กลุ่มห้าเอาโอเคได้อ่ะกลุ่มห้าบวกหนึ่งนะคะ อ้าว มาตรวจพร้อมกันกับครูนะคะ อาหารประเภทที่หนึ่งในที่เราเรียนไปเรื่องสารอาหารคือประเภทไหนคะ ประเภทไหนคะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตทุกชนิดย่อยที่ ย่อยที่ปาก แล้วไปดูดซึมที่ ลำไส้เล็ก อ้าว ถูกต้องไหม อ้าว เขียนกระเพาะผิด เอาศูนย์ อ้าว เขียนกระเพาะผิดศูนย์ อ่ะ คำว่ากระเพาะอาหารเขียนยังไงจ๊ะเด็กๆ มีรอเรือไหมคะ ไม่กระมีรอเรือ เพาะมีรอเรือไหม เพาะไม่มี มีที่ไหน มีที่ไหน กระนะคะ มีที่กระไม่มีที่เพาะนะคะ อ่ะดูนะ กระเพาะเขียนยังไง กรอ อ่ะ กระ แล้วก็พอออก เพาะแบบนี้นะคะ ใครเขียนไม่ถูกผิดนะจ๊ะ ลำไส้ไม้มะลายหรือไม้ม้วน ลำไส้ไม้มะลายหรือไม้ม้วน เกิดอะไรขึ้นตรงนี้บอกครูหน่อย อ่า อ่า โอเค ต่อไป ต่อไป อาหารประเภทที่สอง คาร์โบ เอ่อ อะไรนะคะ โปรตีนทุกชนิดย่อยที่ไหนคะ ย่อยที่กระเพาะอาหารดูดซึมที่ ลำไส้เล็ก อาหารประเภทที่สามไขมันค่ะ ไขมันย่อยที่ไหนคะ ย่อยที่ ไขมันย่อยที่ลำไส้เล็ก ดูดซึมที่ ลำไส้เล็ก และ อะไรนะ ผัก ผลไม้ คือเป็นพวกวิตามิน ย่อยที่ไหนคะ ลำไส้เล็ก แล้วก็ ดูดซึมที่ กลุ่มที่หนึ่งได้กี่คะแนน เอาคืน คืนเพื่อน คืนเพื่อน
เขาไม่เขียนด้านบนว่าไหนเป็นอันไหนแล้วหนูกด เขาไม่เขียนว่าอันไหนเป็นอันไหน
อ๋อ ไม่เขียนชื่อว่ามันคือองค์ประกอบใดใช่ไหม อ้าว งั้นลบหนึ่งทั้งอัน สมมติว่าเพื่อนได้ได้แปดคะแนนใช่ไหมคะ ไอ้เพื่อนได้ห้าคะแนน ลบเพื่อนอีกหนึ่งคะแนน อันนี้ล่ะลูก อันนี้ล่ะคะ อันนี้เขียน อ่า อันนี้เขียน อ่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม อ้าว ส่งกระดาษคืนเพื่อนค่ะ ส่งกระดาษคืนเพื่อน คืนยังคะ กลุ่มหนึ่งได้กี่คะแนนคะ รวมสองแผ่น รวมสองแผ่นนะ อ่า สิบหก กลุ่มสองได้กี่คะแนนคะ
กลุ่มสองนี่
กลุ่มสองได้กี่คะแนนคะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เอ็ดครับ
สิบเอ็ดคะแนน กลุ่มสามได้เท่าไหร่คะ
เต็มค่ะ
เต็มคือเท่าไหร่คะ สิบหก กลุ่มสี่ได้เท่าไหร่คะ
สิบสองครับ
สิบสอง กลุ่มห้าได้เท่าไหร่คะ
ครูขาไข่ย่อยที่อวัยวะใดเหรอคะ
ไข่ย่อยที่กระเพาะอาหารค่ะ
แล้วเต้าหู้เหรอคะ
เต้าหู้ก็ย่อยที่กระเพาะอาหารค่ะ
ก็มันเป็นกระบอกอาหาร กระเพาะอาหาร
ได้เต็มค่ะ อ่ะโอเค เก่งมาก อ่ะปรบมือให้ทุกคนหน่อยค่ะ ทุกคนเก่งมากเลย อ่ะนักเรียนคะ อาหารแต่ละชนิดค่ะว่าไงคะ
เต็มสิบหกไม่ใช่เหรอคะ
อ่ะเต็มสิบหกค่ะ เต็มสิบหกค่ะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมคะเด็กๆ มีไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวใครมีให้ถือปืนแล้วค่ะ ไปไปไล่กับเขมรอยู่ข้างๆชายแดนนะคะ อ่า ทีนี้นะคะนักเรียน พอนักเรียนมาดูนะคะว่าในในเอ่อระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะย่อยอาหารประเภทใดบ้างนะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนอ่ะดูจากแผนภาพเรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งลบในแผนภาพนะลูกเก็บเอาไว้ก่อนเป็นคะแนนของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเอ่อตรวจสอบความเข้าใจนิดนึงนะคะในกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยง่ายมากเลย คุณครูมีอาหารให้นักเรียนดูค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะมีประโยชน์หรือโทษอย่างไรต่อระบบย่อยอาหารของเรา นักเรียนตั้งใจดูวิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามนะคะว่าเอ่อคำถามของเราเนี่ยนะคะว่ามันนักเรียนสามารถดูวิดีโอแล้วตอบได้หรือเปล่านะคะ
ย่อยอาหารเป็นระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกายเพราะเป็นส่วนของร่างกายรับสารอาหารที่จำเป็นการที่ทำย่อยอาหารที่ดีที่ร่างกายและระบบความมีภาพเช่นระบบทางเดินอาหารการอาหารที่สำคัญระบบย่อยอาหารตามปกติ
ไม่เป็นไรลูก
เช่น ช่วยลดความเสี่ยง
รอแป๊บ นะจ๊ะ ตีกันเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ มันได้เท่านี้แหละ เน็ตก็ใช้ไม่ได้ น่าสงสารที่สุด
ระบบ
ไม่มีใครมีมือถือมาปล่อย hotspot ให้กูเลย มันอยู่ข้างบนมือถือ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ตั้งใจดูค่ะ การหันมาดูลูก หันออกมาจากเก้าอี้ได้เลย โอ้ยเครียด อะไรนักหนาวะเนี่ย เออ อะไรนักหนากันวันเนี้ย ไม่เข้าใจ ต้องอดทนแค่ไหน หนูไป stop วิดีโอดิ ไอบี เน็ตก็ใช้ไม่ได้ อะไรนักหนา